สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายนําคนสระแก้วกับน้องจัสมินคนสวยมาเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้มีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะเนาะกับตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะเลิกงานมาก็ฟ้าวเฮ็ดจุจะจุจะเลยเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งตายายนําบวมบ่ล่ะ มาค่ะมา เอามาลูก อ่ะ ตักไว้ให้จกไว้ให้ทางนี้ มาซดอันแกงหน่อไม้ร้อนๆนำกันเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ สดร้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆ อืม อืม แซ่บแม่พี่น้อง หน่อไม้นี่บ่ได้เฮ็ดสวยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดตอนโคโลเคเลเลยเนาะค่ะเนาะตอนใหญ่ๆอวบๆเลยเนาะค่ะ คำเฒ่าเป็นตา หญ้าตื่นค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ร้อนๆ พี่นินหนูกินไม่ได้หรอก
นี่บ่บอกมันก็เผ็ดว่ะ
หืม
มันนี่บอกเผ็ด
เออ รู้สึกเป็นหยังก่อน
บอกบอก แต่มันก็เผ็ดอะ
ก็เผ็ดปลา เผ็ด บ่เผ็ดจั่งใด บ่มีแต่ตอนบักพริก
อืม อันนี้ ดมเอา ดม น่ะน่ะ อ่ะ
แซ่บแรงพี่น้อง
ก็เอา
แม่กับลูกใส่เสื้อดำ บ่พี่น้องเอายายน้ำกินเพื่ออือหือเผ็ดเผ็ดอืมอืมร้อน
อู้ไก่หนาค่ะแต่ว่า
<laughs>
กินเขาก็ลงเลย
ป้า
พูดเล่น
กินข้าวบ่ลงว่าซั่น
พูดเล่นจ้ะพูดเล่น
บ่เล่นๆแจมอีหลีติพี่น้องอืมหนูกินไม่ได้หรอกหนูกินไม่ได้อืม
ก็กินข้าวไปอย่างเลย
อืมมันอยู่กับกินเห็นนี่เองเหรอ
คิดเนาะไม่เอา
ขึ้นไปหาป๊าป๊าไป ขึ้นมาหาพ่อไปเนาะ อือฮึ มาค่ะ กินนะ แครอทมันเบิดแล้วบ่ลูก
ไม่รู้อะ อืม เมื่อกี้หนูต้มอันนี้หนูต้มโดนโพดมันออกขมๆว่ะ
บ่
อืม
หมาข้อยก็ร้องอยู่อีดอีดอีดอยู่ อืม แซ่บ
แม่ลองกินข้าวคำคำหนึ่ง
บ่ ยำบ่ได้
นี่พี่น้องมึง
อยากกินอยู่เดะคำใหญ่พี่น้องแต่ว่ากินบ่ได้ ยำบ่ได้ มื้อนี้เงียบเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหน้าตั้งตากิน หิวข้าว อืม หา หาเวลาหยุด
บ่เอา เนมพอ
พี่นิน
Come here. Come round. Come round.
อยากให้อุ้ม
Come round. ไม่ คันเขาไป
อ้ายกินข้าวอยู่บ้านมันลง
มันก็ห้องอีก นี่คือนะ จะกินปลาแดก
<laughs> อยากกินปลาแดก
อืม มา
ห้องให้ให้อุ้ม หืม อย่ากวน
อืมคือ
มันจะอ้วก
หัวโกรธอะ ต้องไปเลย ไม่อยากตรงนั้น ไปทางนั้น
ลงไป กวนซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เอา
คลิปนี้ยายน้ำคนสระแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ถ้ามักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายน้ำกับน้องจาสมินเด้อค่ะ นินจาก็มากวน คักก็เด็กคักก็ลูกพุ่นเด้พี่น้องเอ๋ย เออคักก็ลูกร้องไห้นี่ ต้องได้อุ้มเนาะค่ะเนาะ ต้องได้อุ้มเพิ่น เอาแต่ใจเจ้าของปานลูก อืม ถ้ายายน้ำกับน้องจัสมินเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะค่ะ อู้แซ่บ แซ่บแม่งพี่น้องเอ้ยกับเข้ากันกับบรรยากาศคัก หนาวๆเนาะค่ะเนาะซดน้ำร้อนๆเนาะค่ะเนาะ มีแฮงจวดคัก มาค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ถ้ามักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายน้ำเด้อค่ะ อุ๊ยอุ๊ย